แล้วบ่รักษา
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนสุบองสุบอนนะจ๊ะที่เขามาหับส้มส่องสาวน้ำ บ้านนา เมื่อนี่กะลูกสาวบ่อยู่อีกแล้ว <laughs> ลูกสาวได้ของเครื่องเล่นใหม่แล้วก็ติดเครื่องเล่น <laughs> อยู่เทียงน้องแม่หมูจักหอบกระเป๋ามาเมื่อวานนี้ เอาอัน
สบายดีพี่น้องสบายดีตอน
ได้ไป
สวยๆ
ไปเก็บ
สวนพี่น้องเว้ย แตงกวากำลังขึ้นข้างเลยเด้
จะบ่ตอนบ่จะว่าสิตอน
จากบ่ทันเบิ่งวิธีตอนนะครับ เพราะผักกาดนี่อยู่ในผักกันนี่งามเนาะ
เมื่อกี้นี่เจ้าอันร้องเพลงสิม่วนๆเลยล่ะ ร้องใหม่ด้วย
ร้องบ่ได้
<laughs> สิพาพี่น้องไปเก็บใบกะเพรามันสิยังอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
งัวกินใบกะเพราอยู่บ่เนาะ
มื้อนี้ว่าสิผัดกะเพรากุ้งให้บ่ดาวกินเนาะจ้ะพี่น้อง สบายดียาม
เกิด
สวยๆอีกแล้ว
พอเห็นนั่นนี่แหละมันสิเหลือบ่เนาะ
ข้อยก็ว่าเขาเห็นนั่นนี่
พยายามเกี่ยงสูตรเด้
คุณยังนึ่งเนื้ออยู่เที่ยงบ่จ๊ะ
อะไรมันกินได้แหละ ยังกินใบกะเพราเบิดเลย นี่แต่ต้น
ฮะ
กินเซยได้น่ะ
ยังกิน
ใช่เหรอ เบิดเลย
เอา
ที่ได้อีกหน่อยเดียว
ได้
โอ้ย นี่บ่แม่นกะเพราปลูกเนาะ กะเพราเกิดจากธรรมชาติเอง
แม่นแม่น
ข่อยมามื้อน่ะเต็มต้นอยู่ มาวันนี้เบิด เจ้างัวมันกินบ่
งัวก็มาลักกินติ
เฮ้ยเฮ้ย บ่ก็เห็นอยู่ตอน
กะเพราเอา จะไม่มีกะเพราแล้ว
คือเบิดแล้วบ่มีเลยเด้อมัน ไปเบิ่งอยู่ในสวน คือทางใน หัวคอกข้างในมีอยู่บ่
จักจังวะ
เก่าแล้วมันเต็มอยู่เท่านี้นะ เด็ดนี่มันเปิดน้ำเบิด แล้วต้นเดียวก็งัวเห็ดเรียบร้อยเพียงสี่
เก้าระเบียบมันนี่ เบิดจ่อย <laughs> ว่าสิมาเอาใบกะเพราแต่ก็บ่มีใบกะเพรา
มักสะมักเกลือใส่
แม่น ตัวอันนี้ผัดบ่เขี่ยได้
ใส่บักไม่เกิดกบตกเลย เอาได้ กระดิ่งก็เป็นอันนี้ไว้เด้อ
ฮอนด้ากับบักใหญ่นึงแหละพี่น้องเอ้ย เริ่มใหญ่เลยเด้อ ที่ทำบักนั้นไม่ขึ้นเลย
เอาบักมาขึ้นปีกายก็ทำอีก มาปีนี้เบิ่ง
ต้นในสวนเฮาบ่มีบ่ผักอันนี้ กะเพรานี่นี่
มีได้ขายไหมเพื่อเห็นเด้
มีติ
เออ
เออ
กะเพรา
กะเพรา ดมเบิ่งบ่เสือ
เอาใบมันบ่เอาหยอดมันดอก บ่มี กะเพราก็หาเลาะหาปั้นอีหยังพี่น้อง ฮูดไปเบิดเลย
<laughs>
นี่ก็ต้นเหี่ยวเจ้า
บ่ได้หดน้ำมัน
ไปเบิดเลย พอละ
เคยเห็นหมากบวบนะหั่นหลายหลาย ไปเก็บหมากบวบให้แหน่
เดี๋ยวจะไปฟัดให้กับบวบไปบ่
มาแล้วอย่างเขามาจะมาขอเอาแล้วเขาก็บ่ได้กินแล้ว หรือว่าเขามาเก็บเอาแล้วบ่จัก ทางพุ้นเนาะ ให้คือว่าเห็น ทางพุ้น ว่าติพ่อใหญ่เอฟมาเอาอีกเลย ว่านี่เห็นสองสามหมากพุ้นใด ที่อยากกินต้มหมากบวบ พี่น้องเก็บมาไว้อันใส่แกงหน่อไม้ก็ เดี๋ยวมื้ออื่นขึ้นในเมือง
ไม่แกง
ใช่เลย เออ เขาเห็นในนี่ละ
สามหน่วย
นี่ในตีนจ้ะนะ เก็บให้หมด <laughs> ฉันน่ะก็บ่ยังเลย อู้นี่ ป้าพี่น้อง
ใหญ่ไว้
วันมื้อน่ะยังนิดหน่อย นี่ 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 ทางนี้ เดี๋ยวนี่พี่น้องมานี่ เดี๋ยวมา
ฮะ
มันหักหน่อย
ตามมา
เด้นี่ คือบ่เห็นนี่ เนี่ยมา บ่มีติ เบิดแล้ว จะไปเอาทางใดบัดนี้ ได้ส่ำนั้นบ่
ฮ้อนเด้มื้อนี้ โอ้
ฮ้อนโพดฮ้อนโพ
จักสิอยู่แนวใดขนาดนี้ ฮ้อนกระดอก
หน่อยโพด อุ๊ย หน่อยแต่มันอันนั้นเลย เอาลูก
อ๋อ หน่วยมันเป็นหยัง
นี่นี่พี่น้อง พอดีใส่แกง มันสิเบิดแหละ เฮาสิบ่ได้กินนั่นแหละ เก็บไว้
อุ๊ย
ใช่ อุ้ย หน่วยนี่พี่น้อง แล้วเก็บหัวไปนำ ใช่เลย ป้าด โถ ขึ้นมาใหญ่แท้ ได้แต่จักหน่วย นี่พี่น้องของเฮา
เต็มกำ
เก็บบักบวบ ไป ทางไหนบ่มีบ่
อยู่ในตู้
ป้าด นี่หมากนี่ยังๆ อยู่ เก็บมาให้แม่เนาะ
แต่แกงหน่อไม้ก็2-3หน่วย
สิผัดใส่ไข่ แซ่บได้มื้อน่ะ ถ้าผัดใส่ไข่หุงข้าวหุงเนาะ สุดยอด
ผัดกะเพราไข่ใส่บวบ คือว่าบวบเป็นจังวะ
เอามีได เด้นี่หมากนี่แล้ว นี่พี่น้อง
กะเพราก็จะสิเหี่ยมือเขาเบิดล่ะ
สิถุงไว้
หน่วยนี้
ในจีน นี่แม่มาเลย ผู้เจ้าจนสิบ่ได้กิน คันเก็บบ่ทันนะ หลายคนมาขอแล้วกับ <coughs> เฮาก็บ่ได้ห่วงในหามดอก เก็บไปก่อน เด้นี่แล้วนี่ทางนี้ ดูน้องเพิ่นน้ำน้องเพิ่นเริ่มอยากบกเลย ใส่คือว่าอีแม่ใส่เบ็ดไว้ ไปยามมึงดู
เรามาเลาะยามแล้วมันเป็นไร
จักแล้ว เช้าหูจักแล้วยามรอบเดียว เอาปลด โอ้ น้องโม่สิไปใส่นะ
หาเขียด
หาเขียดทางเด้อเลย แต่หลายเติบพี่น้อง บาด น้องแม่มน้องเนยบาดนี่
ไปแล้วเขาเมือแล้ว เอาลงเขาก็บ่ให้ลง เขาสั่งเอาลงให้เขาก็บอก จดชื่อผู้ใดสิเอา ใครจะได้แล้วเบอร์โทรให้เขาแล้วเขามาเขาโทรบอกก็ค่ะ
เออ
เอาลงให้แล้วนะว่าบ่ได้เขาว่า เอาดินมา น้ำกิน เออ เขาจำกัดกระตุก เขาอยู่ได้แต่สี่ตุกมื้อนี้ค่ะ
สิไปไสนี่ หาเขียด ปาดโธ่ ปั้นข้าวก่อน ไปนำอยู่ ปั้น ลงห้วยเนาะ มันจังบ่ฮ้อนแดดเนาะ จ้า ยังอบอีกอยู่ ยังบ่เบิดติ
เอื้อหมู่อยากให้เฮาอบซะแท้ แม่เฮาบ่ให้อบ
เบิดละติ
เราบ่อยากให้อบ เอื้อหมู่ให้อบ เฮาก็อบ ว่ามันสิเป็นหยัง มันก็บ่ได้ฮ้อน
มันติด มันหลายบ่ เฮาบ่ทันตายบ่ติ
บ่ ของเฮามันบ่ได้หลายนะ ของเฮานิดเดียวหนึ่งเนาะ
มันได้จักเฮ็ดจังซั่น มึงคันบ่
คันมันก็คันบ่ได้แฮง ก็เนี่ย เอื้อหมู่ไปหาเลยเห็นหมากตึงมันยังเหลือนั่นเด้ มันยังบ่แตก
สิพากันไปหาเขียดอันนี้นะ โอ้ ก็พอได้ใส่เสื้อใหม่บ่น่ะ
เออ เมื่อคืนนี่ใส่เสื้อสีแดงแจ่มเลย
เออ
ย่านเหนียวใส่
น้องเนยได้สาใส่ชุดใหม่เยอะ
อ้าว ลงให้นะ
พาขึ้นเทิงเถียงเนาะ
จักโต
เป็นพระเอกก่อน
ยังคือยัง
ปั่นก่อนบ่ได้บ่อยากไปหาเขียดก่อนจังมาจังเฮ็ด
สุดท้ายเลย
ไปสุดท้ายอะไร
ไม่ขอถาก็ได้อีลุง เอาเดียว
น้องเนยมาแล้วผู้ป้า จักชุดอีหยังบาทนี่
ห้องชงขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านน้อยถึงเก่าเป็นยังไงที่ผู้ชายถึง
เออ
เมื่อช้าเขียดป่ะ
ไปบ่เพิ่นว่าน่ะ
มันหอนเด้
ฮ้อน
ห้องกันเล่นท่า
ตารางน้ำปะ
โดดเลย
อยาก
เด็กๆพี่น้อง อันนี้คือกุ้งของเฮา
จักโต
นี่ดีมันสิออกมาอยู่มื้อนี้นะ
ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน
พอบอก
ป้าเช้าขึ้นไปเบิ่งรถจกกับรถเจดินแล้วก็รถดูด เช้าไปเบิ่ง
มาเลย
เขาเห็นรถจก
ปาดพี่ ผู้ใดนั่นน่ะนะ คือบ่คือเนยเนาะ จักไผ กำพองก็รอแท้บัดนี้น่ะปาดติเถอะ
ไปซื้อมื้อใด
มือมัน
ซื้อไปมือบันดง ปาดติเถอะคืองามแท้วะ
หามาผมให้ได้นี่ นี่ใจเพิ่นหอบบ่ให้หามาขึ้นบ้านหน่อยผมตึกสึกตึกสึกตึกสึก
เพิ่นที่ขึ้นไปเล่นก็ไป
ไปเล่นน้ำให้แล้วพาป้าขึ้นไปซื้อขนมผู้ไปเลย ไปเห็นรถจกรถเจดินรถดูดแด
ย่าน
บ่อยากเบิ่ง
อยากเบิ่งแล้วบัดนี้
พามาเบิ่ง พาเบิ่ง เถิงเติบรถจกกา เบิ่งเฮาว่าเบิ่งอะจังไดจึงเมื่อ ซุเพิ่นก็พากันเบิ่งแหละ
เด็กๆพี่น้อง สบายดีป่ะลุงหรือยัง
สบายดีป่าลุง
คำพองเด้
ดี
ป้าเสือเพิ่นคือคักแท้ว่ามีกากระตุนทางหน้าอยู่บ่ได้เบิ่งเด้อพี่คิดว่ามันนั่นบ่มีกากระตุน เพิ่นได้สองตัวสีแดงงาม
สบายดีพี่น้อง
สามบ่ กีฬาตัวหนึ่ง
สุดกีฬานำ
เออได้สุดกีฬานำเนยได้สะจักชุดนี่นะมื้อนี้นะป้าดที่โทใส่สามตู้พู้นนะ บ่ฮ้อนบ่ให้ก็แม่นยามหนาวเฮ้ย
ไปหาเขียดบ่
เออลงหวยมันจะบ่ฮ้อนเนาะ
ลงหวย ยังว่าใครไปทาน เออเหมือนสมอไปหาได้กบไปเด้เฮาไงอยากไป อยากไปปลายไปทาน
แล้วสิได้ครูแล้วคนได้สิถามว่าน้องแม่มเป็นอิหยังน้องแม่มติดเฮาก็เลย อิหยังบ่แม่มมักไว้อยู่มักอยู่
อีนุ้ยพาเขาตก
ใส่หมักใส่อีหยังบัดนี้
ตกฮากไม้
ใส่ใบนั้น แลมันบ่อยากออกใบนั้น หัวหั่น มันบ่อยากออก มันติด
แถวไผ่ มึงพากูตก
ใบบักเขียบ
บ่
แล
ปาก
เจ็บบาด
แม่เอาอันนั้นใส่เฮา แล้วอีแม่เอาให้ เอาศอก
เออ
มันจะบ่เปื้อนผมแล้วอะ
แม่น
คันได้ บ่ได้คันได้นี่
พัง พัง
มาแล้วออกโลด
พัง พังเด้อ
มันซอกนะ บ่ต้องเฮิง
พังเด้อ
เอาออกละ
โอ้ย เอ้ย น้ำพังเด้อ มึงกี้แหละ ไอ้นุ้ยพาหาตกฮากไม้ พาเริ่ม
เออ
เพิ่นหาสอน
เออ
มินในผมสู้น่ะ สู้เอ้ย สู้บ่ได้สระ คือสระบ่ได้สระ 3 ปีนี่แหละ จักอีหยัง
ผ่ากลางเลย บ่ได้เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ระวัง ระวัง ระวัง
แล้วก็สิกูไปนั่งอยู่พุ้นเนาะ
เขาก็ลงเล่นตารางแค่นี้นะ
หัวเหี้ย
เจ้าว่าลง
กูบ่ได้ดื้อได้ มีแต่มึง
เจ้าบ่ได้ดื้อ
โอ้ย ขนาดน่ะ เอาเครื่องเล่นกลับมาแม่ม บ่หายขนาดน่ะ นี่
เล่นแล้วก็มา เนยเอ้ย เขาถาม เนย หน้าผากเป็นหยัง ตามมันประตูเอาว่ะ
เพิ่นตำเองเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย
เนาะ แต่โบย้อมผมปอด ผมสีแดง สีทอง สีเขียวเลย
ไผซื้อโบ
เออโบ
แม่ แม่จิเบิ่ง
ใช่มาเบิ่งดูค่ะ มันนั่งย้อมอยู่เด้อ พะย้อม
ว้าย ของเขาบัด ว้าย อยากกินบ่พอง
พะย้อมให้มัน
แม่นโชคมาไพ่ มาไพ่ย้อมให้
เออ
ห่วย
พุ่นนะ น้องโมก็สิไปย้อม สิบ่ไปโรงเรียนใดๆ ในครูสิบ่หายสิบ่ บ่ไปเลย
เอาข้าวต้ม
ออกเลยซะบ่
คำพอง เมือเดี๋ยวนี้
อยากกิน
อยากกินข้าวต้ม เบิดเลยสะดาวในเฮือนนั่น อันนี้ของอันนี้ ของข่อยตัวนี้นะ เบิ่ง ผู้สาวบ่ได้สิไปหาให้ ใจเย็นๆ ใจเย็น
จะสั่ง
มาบ่หาแนวกิน
ไปกินกับน้องเนยเด้อ ปันกิน เนยมากินนำคำพองอีกเนย
ให้กินน้ำแน่พอง
ปันกัน ปันกัน ฉันบ่หาย โอ้ย นั่นแหละ มันสุด มันอันนั้นหลาย มันดื้อหลาย
มันแบบ
ตัวนี้พันแกะ
มันมึน
เอานำกันนะครับคำพอง คำพองปีบใส่
เบิ่งก็สิบีบให้นะ
มึนแฮง เว้าบ่ฟัง ใครแต่เออแม่มปราบอยู่ คันเออแม่มปราบบ่อยู่เนี่ย โอ้ยแล้ว มาพี้ มาพี้ ไผเว้าบ่ได้ฟังได้ คันน้องแมมบ่มา คันมาเธอมาคนเดียวอะ คันน้องแมมมาน่ะไคแน่อยู่ แมมอันฮ้ายเอา ตีเอา บางเทื่อกะเว้าบ่ฟัง เดี๋ยวหยุดแน่ ทางนี้บ่อยากตีแล้ว
ตีนะ
ยังอันไหนอยู่
แม่ พี่น้อง เขามันดื้อนะ บอกเขาตีมันตายเด้อเหรอ
ปะติโท คือสิโหดแท้
เอาหายเลย
คันดื้อหลายกะเทื่อหน้าก็บ่ให้แล้ว ชุดงามกะบัดนี้ ชุดกะ
ก็บ่ให้ แน่ก็เล่นก็บ่ให้ บ่ให้มาเล่นนำเพาะ
ให้ใส่แป๊บเดียวเปื้อน
เห็นบ่ คันบ่ดื้อป้าลุงก็ผากมาให้ คันดื้อไผสิผากมาให้เนาะ คือเนยน่ะแหละ เนยก็ได้ตลอด พี่น้องเอ้ย ลาแล้ว ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม บ๊ายบายดู บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปบ่ดาวพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
โอ้ย งามแท้เด้ <laughs> เสือกใส่อีหยัง พอเด้อ บัดนี้ออกมาแล้วถอดออกเด้อ
มาก็ถอดออก หัวหั่นแหละ มื้อ